ไอ้เหี้ยวันนี้มีบอลนี่หว่า ชวนเพื่อนมาดูดีกว่า
เอ้ยฮัลโหล
เออว่าไง
ครั้งนี้วางเท่าไหร่วะ
ไอ้เหี้ย กูว่ากูจะวางสัก1,500
โอ้ 1,500 เลยเหรอ
เหี้ยครั้งนี้มึงวางเยอะจังวะ
เออไอ้เหี้ยกูว่ากูจะวางไว้1,500กูว่าลิเวอร์พูลแม่งมาแน่ไอ้สัสช่วงนี้ลิเวอร์พูลกำลังมาแรง แต่พวกมึงอ่ะ
กู โอ้โหที่ช่วงนี้กูงบน้อยว่ะ500ก็พอมั้ง
เออเหมือนกันว่ะ
โอ้โห500เอง500จะไปได้หายเหรอวะ
โอ้ยเหี้ยกูไม่มีตังค์ไอ้ของพวกนี้แม่งช็อต
นั่นดิ
โอ้ จบละ
กูจ่ายค่าบ้านค่าไฟอีก เลี้ยงแมวอีก
งั้นตามนี้แล้วกันมึง1,500นะ
เออกู1,500กูจะวางสัก 1,500แหละ
โอเคพวกกู
เออกูไปทำงานก่อนเพื่อน
เออเคเจอกัน
เฮ้ยเหมียวทำอะไรวะ
อ๋อไอ้เฮียงมาไงเนี่ยไอสัตว์ มาก็ไม่บอกกันก่อนเลย เป็นไอ้เฮียอะไรวันนี้น่าเครียดเลยมึง
โหมึงเห็นที่มันลง1,500ป่ะ
เออทำไมวะ
โหยเฮียแม่งลงโคตรเยอะเลย
ไอ้เฮียเยอะดิปกติแม่งลงเกิน500ที่ไหนอะ
เออมันไปมั่นอะไรมาจากไหนวะมันถึงลง1,500
ไอสัตว์ปกติปะวะไอ้เฮียทีมใครใครก็มั่นใจปะ แล้วทำไม
เยอะชิบหายเลย
เออแล้วมันทำไม เฮียมันจะโกงมันไงล่ะ
มึงรู้ได้ไงวะ
ไอ้เฮียกูเห็นมึงเครียดตั้งแต่แรก
แบ่งกันคนละ500ไง
500เฮียอะไรวะ
ก็ไออ้ออะยังไงกูก็ต้องไปรับไออ้ออยู่ดีอะ
มึงคุยกับมันแล้วไง
ก็ยังแต่กูว่ามันน่าจะ เอาด้วย
อ๋อปกติมันเป็นคนเก็บตังค์อะ
เออ
แล้วไง
ก็แบ่งกันคนละ500ไงเดี๋ยวกูก็ต้องไปคุยกับไออ้อ
คืนนี้อะนะ
เออยังไงไอยิวเราก็ไม่ได้สนิทกันอยู่แล้วนี่
มันก็จริงอะ
เราก็อยู่กัน3 คนก็พอแล้ว
ไอ้เฮียแล้วมึงจะไปรับมันเลยปะน่ะ
เดี๋ยวกูก็ไปรับมันแล้วเนี่ยมึงจะไปไงอะ
เฮียเดี๋ยวกูนั่งรถแท็กซี่ไปก็ได้
โอเค
งั้นเจอกันคืนนี้
งั้นเจอกันคืนนี้ เฮ้ยทำไมมาไวจังวะ
พี่บอกมาจากบ้านตั้งแต่4 โมงเย็นแล้ว
เฮียไปรับไอ้อ้อมาบ้านโคตรไกลเลย
อ่ะ พี่ออมจ่ายค่าน้ำมันให้เพื่อนมาเนี่ยไอ้สัตว์บ้านไกลอ่ะ
จ่ายแล้วจ่ายแล้วเฮียเดี๋ยวกูมานะ กูเอาน้ำแข็งก่อน
โอเค
อืม เฮียไม่รู้จักเติม
มึงคุยกับไอ้อ้อยไว้หน่อยดิ
เออว่ะกูลืมคุยกับมึงเลย
เรื่องอะไรวะ
เรื่องไอ้นี่อะดิมึงเห็นที่ยิวมันลง1,500ป่ะล่ะ
เห็นเห็นเห็น
มันลงเยอะนะเว้ยสนมาล่ะแบ่งกันคนละ500
สน
ไอ้เหี้ยแต่เราจะรู้ได้ไงวะว่าทีมเราจะชนะ
เออว่ะ
ยังไงเงินก็อยู่กับกูอยู่แล้วนี่
เออว่ะ
เออ
งั้นไอ้เหี้ยตามนี้แล้วกันนะ
โอเคถ้างั้นดิว
โอเค
ดิว
ไอ้เหี้ยบอลมาแล้วมึงไม่ไปดูบอลกันอ่ะ ไป
เกี่ยวบอลติดเท้าด้วย
เย้
ตอนแรกเหมือนว่า
ไอ้อ้อ
จะคืนด้านหลังให้กับโชต้าครับ
มึงอย่าลืมเอาตังค์มาให้กูนะ
แต่ว่ามุมยิงของตัวเองมีครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโอนให้ตอนนี้ยังไม่มีเน็ต
แล้วก็จบเกมแล้ว
เออไอ้อ้อมึงอย่าลืมที่ตกลงกันไว้นะเว้ย
เออเดี๋ยวกูโอนให้
เดี๋ยวกูส่งเลขบัญชีไว้ให้แล้วกัน
โอเคโอเค
โอเคเจอกัน
เจอกัน
พร้อมยังน้อง
พร้อมแล้วค่ะ
50 บาทครับ ขอบคุณมากครับ เฮียวันนี้หวานเจี๊ยบเลย ได้ตังค์กินหนมสวยๆทักไปหาอ้อก่อน เอาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์พวกมึงแม่งโกงกู อย่าเล่นลายตัวเลย ไอ้พวกเหี้ยนี่
หนี้ที่เกิดจากการพนันขันต่อเป็นหนี้ที่ไม่สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ เช่นหนี้ค่าหวยใต้ดิน หนี้พนันฟุตบอล หนี้ทอยเต๋า หนี้แทงไฮโล หนี้กำถั่ว แต่ถ้าไม่จ่ายเนี่ยเจ้ามืออาจจะตามกระทืบหรือทำร้ายร่างกายนะคะ การพนันและขันต่อตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บัน3เอกเทศสัญญาลักษณะ 18 บัญญัติไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ มาตรา 853 อันการพนันขันต่อนั้น ท่านว่าหาให้ก่อเกิดหนี้ไม่ สิ่งที่ได้ให้กันไปในการพนันหรือขันต่อก็จะทวงคืนไม่ได้ เพราะเหตุหามูลหนี้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ค่ะ กล่าวคือการพนันขันต่อหาก่อให้เกิดหนี้ไม่ หมายความว่าหนี้ที่เราเสียไปในการพนันขันต่อ ไม่อาจจะฟ้องร้องบังคับคดีได้ บุคคลที่สูญเสียเงินหรือทรัพย์สินไปเพราะการพนันจะไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายค่ะ